สวัสดีครับ เจอกับพงสายแล้วนะครับผมในช่อง PONGSA Channel นะครับผม อันนี้พงษาพามาตกปลาเต่าครับ น้ำสูงมากครับวันนี้ออกมาสายๆหน่อย เดี๋ยวเราเข้าไปปลายสะพานกันเลยครับผมฝั่งตรงที่เรือจอด ช่วงนี้อากาศหนาวครับ แล้วก็น้ำมันจะใส น้ำใสๆปลาไอ้ตับเต่ามันจะเข้ามาเยอะครับ ผมเข้ามาเป็นฝูงเลย เมื่อวานผมก็ได้ไปไปเยอะเหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผมตามไปดูกันเลยครับผม โอ้ยน้ำสูงมากครับวันนี้ เดี๋ยวเรา <laughs> น้ำทะลักเลยครับ อยู่ถึงสะพานสะพาน เดี๋ยวเราไปดูกันครับนานาก็ได้กันแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันครับ อุปกรณ์ผมก็จะเป็นพวกชุด ตัวนี้ก็จะเป็นทุ่นครับผม ชุดที่ผมใช้ ผมก็จะมัด มัดมาไว้เลยครับ ใส่แล้ว stopper ใส่ทุ่นเล็ก เตรียมพร้อมเลยฮะ ถึงเวลาใช้งานก็ถอดใช้ได้เลย นี่ครับ เวลาเราประกอบเสร็จมันก็จะเป็น แบบชุดแบบนี้ครับผม เตรียมเหยื่อครับผม เหยื่อของเราก็ รุ่ง แข็งปักเลย <laughs> แช่แข็งมา หั่นชิ้นเล็กๆครับผม ไม่ต้องชิ้นใหญ่ครับ อันนี้เป็นขนมปัง ขนมปังป่นครับ ก็จะเอามาคลุกกับกุ้งที่เราหั่นไว้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ยังไม่มีหมายลงครับ แต่เราไป แย่ๆเขาก่อนครับ
เดี๋ยวค่อยเป็นชั่วโมงของเรา
นี่ครับ แล้วก็เกี่ยว เหยื่อเล็กๆแค่นี้ครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ เรียบร้อยครับผม มาแล้วครับ ตัวแรก แย่
หมานแล้ว
ๆ <laughs> เอ้าหลุด
ตัวเลยนะปลา
ฮะ มันอยู่ไกล มันอยู่ไกลครับ
ใกล้มาไม่ได้ปลา ตับเต่าสักตัว
มาแล้วครับ มาแล้วน้าก็วัดมาแล้วครับลากมาแล้วครับ เอาไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่ สลิดหิน ของเจ็บของปวด เอานี่เอาไหมครับ
เออเออ
ของเจ็บของปวดนะเนี่ย
นี่นี่ นี่ใช่เนี่ยได้ปลาอย่างนี้นี่
วันนี้หมายไม่ค่อยดีครับผม ได้ได้หมายไม่ค่อยดี หาที่ลงไม่ค่อยได้ครับ ก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่าเรือจอดตรงไหน ถ้าเกิดรอเรือเดี๋ยวเราจะไม่ได้ตกกันครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผม เยอะจริงๆ ดูนะเขาวัดเอาวัดเอาฝั่งโน้นฮะ ไปสะพาน ได้มาอีกแล้วครับผม นาได้มาอีกแล้ว ตะไคร้สวยเลยตัวใหญ่เลยครับ เดี๋ยวมาดูของเราครับผม เจอแต่สลิดหินลุม ปลาตับเต่า เหยื่อที่เราใช้ก็เป็นกุ้งครับ กุ้งตลาดครับ กุ้ง กุ้งขาวเรานี่แหละครับผม ใช้ได้ทั้งขากุ้ง ขากุ้งนี่ก็ใช้ได้ครับ เนื้อกุ้ง เรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ หั่นฝอยๆชิ้นเล็กๆ เอาไปแล้วครับ อยู่ครับผม อ่า กินลึกครับ กิน กินลึก อ๋อ กดอ่า หลุดอีก ผมก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วผมก็เอาคลุกกับ เกล็ดขนมปังครับ ขนมปังป่นครับ ตีลงไปก็กินเลยครับผม เอาละครับ กินแล้ว ลากไม่ลาก ลากไม่ลาก ลาก ไปแล้วครับ ลากไปแล้ว อยู่ครับ อยู่ ไม่รู้ว่ามุมกล้องเห็นชัดหรือเปล่าครับ นี่ครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับผม มีต่อมาแล้วครับ พวกชุดอุปกรณ์ ผมก็ทำแนะนำไว้ใน Ep สองนะครับ ตกปลาเต่าสะพานปลานาเกลือ Ep สองครับผม อุปกรณ์ก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปครับผม แต่ทุ่นนี้ไม่มีขาย เขาจะสั่งซื้อใน Lazada ครับ ไปแล้วครับ โยนลงก็เอาเลย โอ้โห โดดแรงด้วย ไซส์สวยครับผม อืม ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว อยู่แล้วครับ น้านั่นก็ได้มาเหมือนกัน เราต้องหลบให้ยายลงด้วยครับ เราตีผ่านหน้ายาย <laughs> เราไม่มีที่ลงครับ ไม่มีที่ลงจริงๆครับ ต้องตีแย่ๆเอาฮะ เดี๋ยวรอเรือออกก็น่าจะได้ตกกัน สบายขึ้นครับ โซนสลิดหินครับ สลิดหินมันเยอะมากครับผม กินเหยื่อเราหมด ก่อนได้เต่าตลอดเลยครับ โอ้
อะไรอ่ะ อาร์ต
โหเต็กเล้งใหญ่ เมื่อวานผมก็โดน เมื่อวานผมก็โดนมันแย่งปลาผมไป
โอ้โหแม่งตัวเบลอเลยอ่ะ
ใช่ครับตัวเป็นแขนนะครับ <laughs> ไอเล้งครับไอเล้งไม่แย่งไอเต่าตัวใหญ่ไหม ไซส์ ไซส์ไซส์ใหญ่เลยครับไซส์ ไซส์ดื้อๆครับ เรือจะออกแล้วครับผม เรือพร้อมออกแล้วเดี๋ยวเรา ไปที่นั่งดีๆกัน โอ้แต่เต่าเยอะมากข้างหน้าน้าฝรั่ง เสื้อสีส้มๆ เป็นฝูงเลยครับ เข้าอะไรขนาดนั้น ดูมัน ดูมันเข้ามาตรงหน้าเบ็ดนะฝรั่งอะเยอะมาก มีตัวใหญ่เลย เรือออกแล้วหาที่นั่งก่อน เรือไปแล้วครับผม เข้าหมายก่อนครับ วันนี้จะใช้ ชิงหลิวอย่างเดียวเลย จะดูก่อนว่ามัน อ่า ผลงานจะเท่ากับใช้คัน
พอๆกันแหละแล้วไวด้วย
ใช่ไหม
อันนั้นมัวจะมาหมุน
<laughs> หัดใช้ครับผมใช้ไม่เป็นครับ ซื้อมานานนะฮะว่าจะเอามาลองตกเห็นนะเห็นป้าๆเขามาตกกันก็ใช้คัน ชิงหลิวตกกันก็ตกง่ายได้เยอะ เลยลองซื้อมาซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ โอ้โหลากอย่างนี้ยังวัดไม่ติด
ยังได้วัดยังไม่ได้วัดเลยดู
ต้องไปฝึกเทคนิคการวัดมาใหม่แล้วเนี่ย อืม
หนักๆน่าดีหน่อย
<laughs> อันนี้เบาๆมาเนี่ยไม่ชอบเลย ลองดูครับ มันมันมัน
แม่รู้ แม่มัน โคตรปูโคตรย่า นี่นี่เหลนมัน ถ้าอย่างนี้นี่ พอได้หน่อยเนาะ หนักได้
กินลึกเหลือเกิน มันแล้วครับ วัดติดแล้ววัดติดแล้ว ผมว่าใช่ โยนไปไกลแล้วมันไม่มีจังหวะวัด พอโยนปุ๊บเห็นมันอมปั๊บวัดเลยติด เนี่ยครับ
อืม ที่วัดที่สิ
อืม
เอ้ยอย่าให้ไปเป็นองค์หาเขาสิ
หลุดพอดี โอ้ฟิว <laughs> คอเกือบขาดมึง โอ้มึงไปมุดหนังยางไหนมาอีกนี่รัดคอมาเนี่ย ดูดิไปมุดหนังยางมาครับหนังยางรัดคอมาเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลดให้ อืม เดี๋ยวนะ หนังยางรัดคอ โอ้ไป
เราไปเรื่อยๆนะ
<laughs> เปลี่ยนแนวครับ เปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิม งานถนัด ชิงหลิวไปไม่รอด <laughs> ลงแรงด้วย อืม ปลากินดีมากครับ ยิ่ง ยิ่งเย็นยิ่งกินดี วันนี้นะครับ ยิ่งเย็นยิ่งกินดี หย่อนลงไปเอาเลยเอาเลยครับ <laughs> ไปแล้ว มาแล้วครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กกินลึกรอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอดครับ กินลึก ว่าจะปล่อย ปล่อยไม่ได้ครับ ผมจะให้ดูฝูงปลานะครับ เดี๋ยวผมจะอ่อย ปลา เนี่ยครับ เข้ามาใกล้ๆเต็มเลยครับ แต่สลิดมันเยอะ หย่อนไม่ได้ ต้องหย่อนออกไปไกลๆหน่อย ไปอีกแล้วครับ ทำไมตัวเล็กลงเล็กลง ดูชินทะเลครับ อืม น้องกว่าหมูกันนะเนี่ย ไปแล้วครับ มาแล้วครับ กินแล้วครับกินแล้วกินแล้วกินแล้ว ลาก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  ลากแล้วครับ มาอีกแล้วครับ วันนี้ได้มุมไม่ค่อยสวยครับหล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 บคลื่นหลบลมครับ แล้วมาได้ตรงนี้ ข้างหลังคลื่นแรงมากครับสาดขึ้นมาข้างบนสะพานเลย ไปแล้ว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  เหยื่อของเราก็เหมือนเดิมครับ กุ้งชิ้นครับหั่นเล็กๆแล้วก็คลุกด้วยขนมปัง ไปแล้วครับไปแล้ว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 มุดละวัดครับ มาแล้วครับ ลูกไม้ครับ กินลูกไม้ครับ ไม้สุดท้ายแล้วครับเราจะกลับแล้วครับผม สี่โมง ไม้สุดท้ายครับกลับแล้วครับผม กลับแล้วครับไม้สุดท้ายแล้ว ครับผม เก็บอุปกรณ์ครับผมกลับบ้านกัน โอ้เต็มกระติก มันล้นกระติกแล้วเนี่ย กระติกกระติกห้าลิตรแล้วมันหกลิตรเนี่ย เดี๋ยวไปดูสรุปผลงานกันครับผม ผลงานของเรานะครับผม น้ำหนักคร่าวๆครับประมาณนี้ครับผม ปลายังเข้าอยู่ต่อเนื่องอยู่ครับก็ยังกินดีอยู่ฮะ แต่ว่าตกไม่ไหวแล้วครับ มันเยอะเกินเวลาไปทำมัน ไม่ไหวจริงๆครับตกทั้งวันทำทั้งคืน แล้วผมจะนอนตอนไหน <laughs> ไปกันครับกลับบ้าน กลับแล้วครับ พรุ่งนี้เอาใหม่
โอเคครับ
<laughs> ใครชอบคลิปตกหมึกตกปลาแนวนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พงษาเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับผม